ราศีแห่งคีตกวีอ่อนไหวเปราะบางนี่คือนิยามของคนที่เกิดในราศีมีนครับ ราศีมีนครับสวัสดีครับผมหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์นะครับคลิปนี้ก็จะมาทำนายพื้นฐานลักษณะนิสัยของคนที่เกิดในราศีมีนครับ สำหรับคนที่เกิดราศีมีนนะเป็นนักท่องจินตนาการส่วนตัวหรือว่าเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวทางอารมณ์นี่สูงมากนะจริงๆในไพ่ยิปซีเนี่ยผมค่อนข้างจะลังเลนะว่าจะใช้ไพ่ราชินีพระจันทร์หรือว่าไพ่เดอะมูนดีนะครับเพราะบางตำราเนี่ยบอกข้อมูลไม่เหมือนกันนะครับแต่เป็นตัวแทนของไพ่ธาตุน้ำทั้งคู่แหละนะครับตอนที่เริ่มหันมาสนใจไพ่ยิปซีใหม่ๆเนี่ยทันทีที่เห็นไพ่เดอะมูนใบนี้นะครับ เพลงเพลงหนึ่งที่ดังขึ้นมาในหัวผมเลยก็คือเพลงพระจันทร์สีน้ำเงินนะครับนะ เพลงมาร้องว่าฟ้าก็ฟ้าเดียวกันแต่จันทร์ดูคล้ายลำเอียง ส่องแสงลงมาเพียงเสี้ยวฉันคนเดียวนี่แหละบอกเมฆบัง ฟังดูแล้วเศร้าใช่ไหมครับคนราศีมีนเนี่ยเป็นราศีแห่งธาตุน้ำนะครับซึ่งแน่นอนว่าต้องอ่อนไหวแปรปรวนง่ายนะครับภายนอกเนี่ยอาจจะปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ที่เป็นอยู่ได้ตามภาชนะที่ใส่ลงไปนะครับ แต่ภายในเนี่ยย่อมหวั่นไหวนะครับข้อดีของคนธาตุน้ำก็คือเป็นคนที่ชุ่มชื้นครับเป็นคนที่นำความชุ่มชื้นมาสู่คนรอบข้าง แต่ข้อเสียคือเวลาโกรธก็เหมือนสึนามิ นะครับยิ่งราศีมีนนะ สึนามิคูณ2เลยสึนามิคลื่นใหญ่ๆเลยเพราะว่าเป็นคนที่เก็บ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 ทุกความรู้สึกความทุกข์ไว้กับตัวเอง สุดท้ายครับสึนามิมาน้ำตาแตกทั้งคนที่เกิดราศีมีนเองหรือว่าคนที่มีเรื่องกับราศีมีน จะระบายออกมาหมดเลยในรายที่ไม่ได้ถูกฝึกมาทางจิตใจนะครับคนที่เกิดราศีมีนเนี่ยต้องระวังเรื่องของการทำร้ายตัวเองไว้ด้วย สัญลักษณ์ของราศีมีนคือปลาครับสองตัวว่ายวนกันนะครับราศีมีนเป็นคนที่มีจินตนาการชอบจินตนาการถือสันโดษมีโลกส่วนตัวหาคนเข้าใจได้ยากนะครับหาคนเข้าใจได้ยากที่สุดใน12ราศีเลยและเป็นคนที่สะเทือนใจได้ง่ายมากค่อนข้างจะอ่อนไหวในความรู้สึกได้ง่ายมากเรียกว่าเซนซิทีฟเลยดูหนังเศร้าๆเนี่ยคนราศีมีนร้องไห้ตามได้เลยนะ และเป็นราศีที่ไวต่อความรู้สึก โดยเฉพาะความรู้สึกของคนอื่น เป็นราศีแห่งผมใช้คำว่าบางครั้งยอมคนอื่นมากเกินไปด้วยซ้ำเวลาจะปฏิเสธใครทีเนี่ยคนราศีมีนเนี่ยจะค่อนข้างลำบากใจมากๆเลยครับง่ายว่าเป็นคนดีเกินไปอ่ะทำให้บางครั้งเนี่ยถูกคนอื่นหลอกใช้ได้ง่ายหรือว่าเป็นคนที่ถูกหลอกถูกโกงเนี่ยได้ง่ายมากเลยราศีมีนนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยระวังเรื่องของการตกเป็นรองในเรื่องของความรักตกเป็นมือที่2มือที่3ของคนอื่นนะ ถูกหลอกก็ใจอ่อนเกินไปถูกหลอกเพราะว่าเชื่อคำพูดของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมากเกินไปนะครับ เป็นราศีที่ค่อนข้างจะใจเย็นเป็นที่พึ่งของคนอื่นนะครับเป็นนักฝันไม่ใช่ นักรบนะครับเป็นนักที่เรียกว่ารักสงบไม่ค่อยชอบปะทะกับใครเท่าไหร่นะอยู่กับความคิดของตัวเองมากกว่านะครับราศีนี้เนี่ยจึงมักมีนักแต่งเพลงชื่อดังเนี่ยหลายคนนักเขียนก็เยอะที่เกิดในราศีนี้นะครับงานใช้จินตนาการงานที่มันจะต้องจมอยู่กับตัวเองเนี่ยจะทำได้ดีเลยนะครับละเอียดอ่อนเข้าใจความรู้สึกคนอื่น เพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยเอามาลงกับงานพวกนี้เนี่ยจะทำให้คนที่เกิดราศีมีนเนี่ยก้าวหน้าได้มากเลยในงานสายอาร์ติสต่างๆชาวราศีมีนเนี่ยจะเข้มแข็งมากเมื่อรู้ว่าเรื่องที่ต้องทำเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับเรื่องที่ทำให้คนอื่นเรื่องที่ จู่ๆเนี่ยต้องแก้ไขปัญหาอยู่ๆคนราศีมีนเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นเข้มแข็งขึ้นมาได้เลยนะครับเสียสละตัวเองได้เลยนะครับไปถึงเรื่องของความรักด้วยครับที่บางทีเนี่ยคนราศีมีนเนี่ยเสียสละจนไม่รู้ว่าที่อยู่ด้วยกันทุกวันนี้เนี่ย รักหรือว่าเพราะผูกพันหรือว่าเพราะว่าต้องการจะเสียสละไม่ยอมเสียเขาคนนี้ไปกันแน่คนราศีมีนเนี่ยจึงเป็นคนที่อดทนกับความรักได้เยอะมากแต่แน่นอนเมื่อความรักมันเป็นความอดทนปุ๊บมันก็คือในเรื่องของความทุกข์นั่นเองในเรื่องของความรักอีกนะครับเสน่ห์ของชาวราศีมีนเนี่ยเสน่ห์ของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือน นางเอก MV เพลงเศร้าอ่ะนางเอก MV เพลงช้าๆคนราศีมีนเนี่ยจะมีเสน่ห์แบบนี้ทีนี้ถ้าว่ากันตามหน้าไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทารอตการ์ดเนี่ยเป็นไพ่ The Moon ใช่ไหมครับไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นตัวแทนของความเศร้าความไม่แน่นอนการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะครับ หากขึ้นในพื้นดวงชะตาเนี่ยก็จะหมายถึงคนที่คิดมากวิตกกังวลมากนะครับ อารมณ์เหมือนที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์เหมือนคำคมที่ตือโป๊ยก่ายกล่าวไว้ในไซอิ๋วว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์จิตใจขื่นขมระทมชั่วนิรันดร์เนี่ยผมท่องจำมาได้ตั้งแต่เด็กเลยนะผมชอบไซอิ๋วมากนะครับประมาณนี้เลยนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะวิตกกังวลและขี้ระแวงนะครับต้องเผชิญหน้ากับภาวะรักสามเศร้าเราสามคนอยู่บ่อยๆข้อดีของชาวราศีมีนก็คือเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ แม่นยำเป็นคนที่มีพลังอำนาจทางจิตอยู่ในตัวเองนะครับถ้าได้รับการฝึกที่ดีการฝึกดีๆเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าจะมีพลังจิตพลังใจที่เข้มแข็งกว่าคนทั่วไปเนี่ยได้เยอะมากเหมือนเกจิครูบาอาจารย์อย่างนั้นเลย และเป็นคนที่จับสัญญาณมวลชนคนกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยได้อย่างแม่นยำเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่สามารถ ให้อารมณ์กับมวลชนให้กระแสกับมวลชนเนี่ยได้ และเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของจินตนาการ การเสพงานศิลปะนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ต้องบอกว่าเป็นอีกราศีหนึ่งที่สามารถเป็นนักพยากรณ์ เป็นหมอดู เป็นนักโหราศาสตร์นะครับ เป็นนักทำนายทายทักเนี่ยได้ดีอีกราศีหนึ่งเลยแหละ หากชาวราศีมีนนะครับ สามารถหลอมเรื่องจินตนาการ แล้วก็ เรื่องของปรัชญาเนี่ยเข้ามารวมกันได้นะ จะเยียวยาตัวเองเนี่ยได้อย่างดีมากนะครับ เป็นราศีที่มีพลังสูงมาก ยกระดับคุณภาพจิตใจให้ตัวเองได้นะครับ แล้วก็ให้คนอื่นได้ด้วยนะครับ คือพื้นฐานนิสัยของคนที่เกิดในราศีมีนจากหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย หรือกดอะไรก็แล้วแต่นะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกัน หรือว่าถือว่าให้ค่าครูผมก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ